สวัสดีครับ พบกับหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับผมมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปีนี้นะครับผมแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ แล้วเราจะมาทำการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคมของชาวราศีตุลกันเลยครับผม เริ่มจากเรื่องของการงาน การเงินนะครับผม โอเค สุขภาพ อืม แล้วก็ความรักคนโสดนะครับ ความรักคนโสดเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ในเดือนนี้ ความรักคนมีคู่ โอเค โหเยอะมากเลย เดือนนี้ชาวราศีตุลเนี่ยเด่นความรักมากๆเลยนะครับ ดวงเสี่ยงโชค แล้วก็การทำบุญเสริมโชคนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนนี้เนี่ยเด่นเรื่องความรัก เรื่องการงานถามว่าเด่นไหมก็เด่นเหมือนกัน แต่ก็ก็ดี แต่มันรักๆจะเด่นกว่า เพราะว่ามีดวงของ เอ่อเสน่ห์เนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยนะครับในเดือนนี้ เอ่อแล้วก็มีดวงของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เข้ามาด้วย มักจะได้พบเจอกับคนที่อายุมากกว่านะครับในเดือนนี้จับอายุจับผู้ใหญ่ไปเลยอ่าถ้าใครชอบผู้ใหญ่นะครับเดือนนี้ก็บอกเลยมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ ดูแล้วนะครับผมเท่าที่ดูแล้วมีดวงปะทะกันเยอะเหมือนกันนะครับผมกับคนในที่ทำงานนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมหาน้ำนะครับผมที่เป็นหินกลิ้งหรืออะไรก็ได้นะมาตั้งไว้ในห้องนะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะครับในเดือนนี้ดวงปะทะเนี่ยแรงรุนแรงจริงๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการทะเลาะกันปะทะกันในเรื่องของการยุติธรรมความยุติธรรมความไม่ซื่อตรงก็เป็นการเรียกร้องสิทธิของแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายขึ้นมา แล้วทีนี้โชคดีก็คือมีผู้ใหญ่เข้าข้างเรานะครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยโชคดีมากๆการทำงานติดต่อค้าขายกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นไปด้วยด้วยดีนะครับการทำงานเกี่ยวกับประเภทน้ำธุรกิจน้ำในเดือนนี้ค่อนข้างจะเด่นดีมากๆเลยนะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้ำนะครับจับเกี่ยวกับน้ำเข้าไว้อาจจะดีมากๆเอ่อเราครีมอย่างเงี้ยก็ได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็อืมดวงดวงของอาหารก็มาแรงเหมือนกันดวงแฟชั่นก็มาแรงนะครับดวงของการเกษตรอ่าค้าขายวัตถุดิบต่างๆพวกนี้ก็มาแรงเช่นกันใครที่ เอ่อใครที่สนใจจะลงทุนนะครับผมลงทุนได้ในเดือนนี้นะครับผมลงทุนได้เลยแล้วก็มีมีเรื่องของเอ่อพวกลงทุนทองอสังหาอันนี้ก็มีขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับสามารถลงได้มีกำไรอยู่นะแล้วทีนี้นะครับผมเรื่องการเงินในเดือนนี้นะครับผมการเงินในเดือนนี้เนี่ยชาวชาวราศีตุลนะครับผมการเงินในเดือนนี้ชาวราศีตุลเนี่ยใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับชาวราศีตุลมีเข้ามาแต่ก็มีจ่ายออกเยอะมากเช่นกันนะครับผมเรียกได้ว่าเกือบจะหมุนเงินกันไม่ทันเลยทีเดียวแล้วก็เดือนนี้มี มีเกณฑ์ที่จะถอยออกรถยานพาหนะใหม่ด้วยนะครับอ่าวางแผนการเงินให้ดีไม่งั้นน่ะจะเหนื่อยนะครับผมเพราะว่าอยู่ดีปุ๊บปั๊บรถเสียต้องซื้อคันใหม่หรือว่าอยู่ดีเดินไปเจอรถใหม่อยากซื้อเลยแบบนี้ก็มีเหมือนกันหรือถ้าใครมีลูกมีหลานลูกหลานอยากได้รถคันใหม่อะไรแบบนี้เราก็ต้องใจอ่อนซื้อให้เขาไปนะครับเพราะว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องสำคัญในการเดินทางเนาะเนี่ยมันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับในเดือนนี้นะครับโอกาสที่จะได้ออกรถใหม่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว แล้วก็เท่าที่ดูนะครับผมมีการใช้จ่ายไปกับความสวยความงามค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับคลินิกทำหน้าคลินิกเสริมความงามเนี่ยต้องเข้าแล้วนะครับเดือนนี้ต่อมาครับผมดวงความรักของคนโสดนะครับผมผู้ใหญ่เข้ามาหาเยอะนะครับผมเสน่ห์แรงแล้วก็มีคนที่มาจากต่างแดนด้วยอ่าต่างแดนก็จะเป็นดวงของต่างประเทศนะครับผมจะขึ้นสูงอ่าก็มีโอกาสได้พบกับชาวต่างชาติด้วยนะครับในเดือนนี้ข่าวดีคือรวยมากเลยนะครับทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมีฐานะการเงินที่ดีมากๆเลยครับก็ดีใจกับชาวราศีตุลด้วยนะครับก็น่าจะได้ถ้าใครชอบคนที่อายุมากกว่านะครับก็มักจะเดือนนี้ก็คงจะสมหวังในความรักกันครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับผมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามีไพ่ของรักสามเศร้าขึ้นมาด้วยนะครับผมไพ่นี้นะครับผมเป็นการบ่งบอกว่า อาจจะมีการมีการทะเลาะกันในเรื่องของมือที่สามซึ่งณตรงนี้เราต้องเช็คให้ดีนะครับผมณตรงนี้เราต้องเช็คให้ดีว่ามันอาจจะทะเลาะกันนะครับด้วยความเข้าใจผิดก็เป็นได้เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่ได้มีไพ่ที่ขึ้นแบบเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะครับผมมันจะเป็นในเรื่องของการเข้าใจผิดก็เป็นไปได้แต่มันมันก็อาจจะสามารถที่จะมีเป็นตัวเป็นตนก็เป็นได้นะครับผมฉะนั้นอ่ะอันนี้เราต้องเช็คให้ดีแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักของชาวราศีตุลเนี่ยถ้าคนที่มีคู่นะครับผมก็จะหวั่นไหวหน่อยอืมค่อนข้างจะหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับดูแล้วมีโอกาสสูงด้วยที่รักสามเศร้าอาจจะไม่ได้มาจากฝั่งของแฟนมาจากเรานั่นเองมีคนที่เข้ามาหาเราเยอะในเดือนนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการหวั่นไหวได้ง่ายแล้วถ้าหากว่าเราเผลอที่จะไปคุยไปคบด้วยนะครับไปสานสัมพันธ์ต่อเนี่ยมีไพ่ เป็นโสดขึ้นมาได้เลยนะครับเป็นไพ่ของแม่ไม้ขึ้นมาฉะนั้นแล้วในเดือนนี้นะครับผมชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลเนี่ยใครที่ยังอยากมีความรักที่ดีอยู่ต้องซื่อสัตย์กับแฟนเอาไว้เยอะๆนะครับเดือนนี้อย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะไม่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะ offer หรือเสนออะไรให้เรานะไม่ว่าเขาจะดูแลเราดีแค่ไหนก็ตามแต่ก็สุดท้ายเราก็สู้รักแท้ของเราไม่ได้นะครับต่อมาดวงสุขภาพในเดือนนี้ครับผมสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมมีต้องระมัดระวังน้ำหนักตัวอีกแล้วเป็นอีกราศีนึงที่ต้องระมัดระวังน้ำหนักตัวทนช่วงนี้รู้สึกว่าน่าจะทานกันเยอะนะครับผมอ่าไปเที่ยวไปสังสรรค์กันนะก็น่าจะน้ำหนักขึ้นกันเยอะเลยทีเดียวเราก็จะมีในจะมีในเรื่องของอ่าอาการปวดคอบ่าไหล่นะครับผมแล้วก็มีอาการของการเป็นลมอ่าหน้ามืดวูบเป็นลมเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่มีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับผมก็แนะนำว่าให้เดินทางช่วงกลางวันอย่าเดินทางกลางคืนแล้วก็ไปขอพรนะครับผมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะเดินทางออกนะครับผมถ้าหากว่าต้องเดินทางไปต่างต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับผมเล่นได้ใช้ได้เลยนะครับผมใครถ้าใครคิดจะเล่นก็เล่นได้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้แนะนำว่าชาวราศีตุลนะครับต้องไปขอพรกับพระราหูเพื่อที่จะแก้ชงในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นด้วยแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าตัวเรายังทำดีซื่อสัตย์นะครับผมก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับในเดือนนี้อ่าบางทีหลายๆอย่างก็แก้ด้วยการถือศีลห้านั่นเองครับอ่าแล้วก็ในเดือนนี้นะครับผมพยายามไปขอพรกับพวกพ่อปู่ทั้งหลายพ่อปู่ฤาษีก็ได้พ่อปู่พญานาคเนี่ยก็ได้เป็นเทพที่เป็นพ่อปู่เป็นคนผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะครับผมก็จะได้โชคได้ลาภกลับมานะครับในเรื่องของการงานแล้วก็ดวงเสี่ยงโชคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ดูโดยรวมแล้วดวงของชาวราศีตุลเนี่ยก็เรื่องการงานการเงินไม่น่าเป็นห่วงเท่าดวงความรักนะครับดวงความรักน่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าคนโสดนะโอ้ happy มากๆเลยครับไม่เป็นห่วงเลยก็วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมรับฟังคำทำนายกันมานะครับผมก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จพบเจอแต่ความสุขความเจริญในทั้งหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะครับพบเจอกับคนที่ดีเนื้อคู่ที่ดีนะครับผมแล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายของดวงชะตา สิบสอง ลัคนาราศีในวันนี้ครับผมสำหรับใครที่รับฟังคำทำนายจบแล้วนะครับก็อยากจะให้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับลองดูครับว่าตามคำทำนายนะครับผมในเดือนนี้ดวงเราเด่นอะไรดวงเราไม่เด่นอะไรนะครับก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับเพื่อให้ชีวิตของเรานะครับผมได้พบเจอกับความสำเร็จอ่าแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะครับและถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ